วิชาอินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ Internet in Business ตอนนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ 2 หน่วยที่ 2 นี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการรับส่งข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เราได้เรียนรู้ในหน่วยที่ 1 เป็นเรื่องหลักการของอินเทอร์เน็ตละ ทีนี้เรามาดูซิว่าการรับส่งข้อมูลของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างไร ประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตมีมากมายหลายรูปแบบ นอกจากจะใช้ในการค้นหาข้อมูลแล้ว การติดต่อสื่อสารบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งที่นิยมใช้กัน ซึ่งการติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตมีหลายรูปแบบด้วยกัน เช่น จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรือเรียกว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมลนะ electronic mail การติดต่อสื่อสารผ่านทางแอปพลิเคชัน เช่น Messenger Line เป็นต้น ซึ่งจะช่วยในการทำธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้น ความหมายของการรับส่งข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การรับส่งข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือที่นิยมเรียกว่าง่ายๆว่าอีเมล ก็หมายถึงการสื่อสารหรือการส่งข้อความจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งผ่านไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง โดยส่งผ่านทางระบบเครือข่าย ผู้ส่งจะต้องมีเลขที่อยู่คืออีเมล address ของผู้รับและผู้รับก็สามารถเปิดคอมพิวเตอร์เรียกข่าวสารนั้นออกมาดูเมื่อใดก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประโยชน์ของการรับส่งข้อมูลด้วยจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ 1. ทำให้การติดต่อสื่อสารทั่วโลกเป็นไปอย่างรวดเร็วทันที ไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดหรือประเทศเท่านั้นนะเป็นทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะส่งด้วยภาษาอะไรก็แล้วแต่ 2. สามารถส่งจดหมายถึงผู้รับที่ต้องการได้ทุกเวลา 24 ชั่วโมง ใครนอนหลับอยู่ตื่นเช้ามาเปิดอ่านก็ได้ละ สามารถส่งจดหมายถึงผู้รับพร้อมกันทีละหลายๆคน ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางไปส่งจดหมายที่ตู้ไปรษณีย์มาก่อนจำได้ใครเห็นตู้แดงนะต้องไปส่งบ้านใครอยู่มีตู้ไปรษณีย์อยู่หน้าบ้านก็จะง่ายหน่อย แต่ใครอยู่ไกลๆก็ต้องนั่งรถไป ผู้รับจดหมายสามารถเรียกอ่านจดหมายได้ทุกเวลาตามสะดวก <coughs> สามารถถ่ายโอนแฟ้มข้อมูลก็ได้ นี่มาดูเว็บไซต์ที่ให้บริการฟรีอีเมลมีอะไรบ้าง มี Hotmail นะหรือในนามของ Outlook นะครับ Yahoo Gmail เป็นต้น อันนี้ก็คือการใช้ฟรีอีเมลของ Hotmail ก็ใช้เป็นการใช้ฟรีเหมือนกันนะครับ แต่ในรูปแบบของ Outlook ก็ได้ ก็เราก็ลองเข้าไปลงชื่อใช้นะ ของ Yahoo สังเกตเป็นภาษาอังกฤษก็ส่วนใหญ่ก็ ทั่วไปทั่วโลก ของ Yahoo แล้วก็ฟรีเมลของ Gmail ซึ่งทุกคนอาจจะรู้จักดีละ การใช้ฟรีเมลของ Gmail นะจัดว่าเป็นอีเมลที่ มีผู้นิยมใช้มากที่สุดอีเมลหนึ่งในประเทศไทยเลยตอนนี้นะขณะนี้ เพราะใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากส่วนอีเมลของ hotmail.com หรือ yahoo.com จะมีการใช้มากในต่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมี Gmail ในประเทศไทยก็นิยมใช้ Hotmail และ Yahoo เหมือนกัน เชื่อว่าหลายๆคนที่อายุตั้งแต่ 30-40 ปีขึ้นไป ก็ตอนนั้นก็จะใช้แต่ Hotmail กับ Yahoo แค่นั้น เราเพิ่งมาใช้กัน Gmail กันเมื่อไม่นานมานี้เองนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นของ Hotmail Yahoo หรือ Gmail ก็แล้วแต่ วิธีการใช้ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกัน เช่นมี to ส่ง มี subject ชื่อเรื่อง มี send ส่ง มี attach file แนบไฟล์เหมือนกันหมดเลย นะ เพียงแต่ว่าของเขาจะใช้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่ Gmail นั้นจะมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ก็ในที่นี้ก็เลยกล่าวเฉพาะการใช้ฟรีเมลของ Gmail เท่านั้น มาดูว่าอันแรก <coughs> จะเป็นเรื่องของการสมัคร ฟรีเมลของ Gmail นะซึ่งเป็นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทาง Hotmail Yahoo หรือแม้กระทั่ง Gmail เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายสิ้นนะก่อนอื่น เราต้องสมัครซะก่อน สมัครก็คือเข้าเว็บไซต์ gmail.com นะพิมพ์คำว่า www.gmail.com เสร็จแล้วเราก็เลือกบัญชี นะ ถ้าบางทีบางคนอาจจะมีชื่อสมัครไว้แล้ว เราก็สมัครใหม่ นะเราก็ลองสมัครใหม่ หรือใครที่ยังไม่มีเลยก็ใช้วิธีสมัครใหม่ ถามว่าจำกัดอีเมลไหม ไม่จำกัด เราสามารถสมัครเป็น 5-6 เมล 10 เมลก็ได้ แต่ละเมลอาจจะใช้เฉพาะงานของตนเอง แต่ละด้าน ในนี้เราคลิกที่ใช้บัญชีอื่น พอคลิกเสร็จแล้วก็จะมาสู่หน้านี้ เขาก็จะให้ กรอกชื่ออีเมลโทรศัพท์เรายังไม่มี อันนี้สำหรับคนที่มีแล้ว แต่เรายังมีเราก็คลิกที่สร้างบัญชี คลิกที่สร้างบัญชี เราก็มาคลิกสร้างบัญชีโอเค ก็จะมาให้กรอกรายละเอียด เราก็กรอกชื่อนามสกุล แล้วก็ชื่อผู้ใช้ ถ้าชื่อผู้ใช้ซ้ำกับคนอื่นก็จะขึ้นตัวแดงมาว่าซ้ำเราก็เปลี่ยน นะหรืออาจจะใช้ที่เขากำหนดมาให้ก็ได้ แต่อาจจะจำยากหน่อย เราก็กำหนด ตรงนี้แล้วก็ @gmail.com ครับกำหนดรหัสผ่านแล้วก็ยืนยัน ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกัน ก็ไม่น้อยกว่า 8 ตัวอักษรขึ้นไป จะใช้ทั้งตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกัน นะ ไม่ควรใช้ตัวเลขอย่างเดียวเพราะว่าเหตุผลก็คืออาจจะจำง่าย หรือมีคนแฮกข้อมูลได้ง่ายนี่เป็นต้น พอเสร็จแล้วเราก็คลิกถัดไป ตรงนี้แสดงรหัสผ่านเดี๋ยวมีคนแสดงรหัสผ่านเผื่อเราพิมพ์รหัสผ่านไปยืนยันอ้าวเกิดไม่ตรงกันบางทีไม่ตรงกัน หรือลืมจดไว้เราก็คลิกตรงนี้ก็จะโชว์ให้นะ ทีนี้เราก็คลิกถัดไปเลย พอเราคลิกถัดไปเสร็จก็จะมาให้ยืนยันนะโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ ไม่บังคับ แล้วที่อยู่อีเมลสำรองอาจจะมีอีเมลสำรองไว้ก็ได้วันเดือนปีเกิดของเราของผู้ใช้ นะ ควรจะเป็น จริงนะ ควรจะเป็นจริงเพราะ เดี๋ยวจะยืนยันทีหลังแล้วจะจำไม่ได้จะยุ่งยากนะครับพศเดือนอะไรปีคศอะไร เพศอะไร เสร็จแล้วเราคลิกถัดไปเหตุผลไม่ต้องก็ได้เราคลิกถัดไป แล้วจะขึ้นรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆมาเยอะแยะเราก็เลื่อนดูก็ได้นะอ่านดู เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ฉันยอมรับปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ หน้าต่างของ Gmail หน้าต่างของ Gmail เป็นการทีมชุมชนใช่ไหมก็ตั้งค่าบัญชีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับยินดีต้อนรับเข้าสู่นี้ อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้น การสมัครละ ทีนี้มาดูพอเราเข้ามาดูแล้วเรามาดูส่วนประกอบนิดนึงนะที่เราจำเป็นต้องใช้บ่อยๆ ก็คือทางด้านซ้ายมือ เดี๋ยวนะเนี่ยตรงด้านซ้ายมือตรงนี้เห็นไหมก็จะมีเมนู ให้ทำ เมนูที่สำคัญก็เช่นเขียนนี่ก็คือเราจะเขียนจดหมายใหม่ กล่องจดหมาย มีจดหมายใครส่งเข้ามาบ้างนี่เป็นต้น จดหมายที่เราส่งแล้วมีอะไรร่างจดหมายนี้ก็ได้นอกจากนี้เขายังใช้ในเรื่องของ Google Meet นะการเข้าร่วมการประชุมอันนี้ก็เป็นนอกเหนือจาก การสมัครอีเมลเนาะเป็น เหมือนกับเป็น option ประกอบ ต่อไปการเรื่องของการออกจากระบบอีเมล เราก็คลิกที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้จะปรากฏชื่อนามสกุลพร้อมทั้ง อีเมล address แล้วเราก็คลิกที่ ออกจากระบบ นะเราคลิกที่ออกจากระบบก็จะออกจากระบบไป ทีนี้เรามาดูเมื่อออกจากระบบแล้วทีนี้เรามาเริ่มต้นใหม่นะเมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยเราจะเข้าไปใช้อย่างไร การเข้าใช้อีเมล นะของ Gmail ก็คือเราก็เข้าเว็บไซต์ gmail.com เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะเราก็คลิกที่ชื่อ Gmail ของเราจะปรากฏให้อัตโนมัติ นะ เราก็คลิกเข้าไป พอคลิกเสร็จแล้วก็จะให้กรอกป้อนรหัสผ่าน เราก็จำได้เนาะรหัสผ่านที่เรากำหนดไว้ตอนที่เราสมัคร เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ถัดไป ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอหน้าต่างของ ข้อมูลทั้งหมดของ Gmail นี่คือการเข้าใช้ แต่นี้เราพอเข้าใช้ปุ๊บเราจะเข้าไปใช้อย่างไรล่ะ จะเขียนจดหมาย หรือจะอ่านข้อความจากจดหมายที่เราได้รับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูในตรงนี้ก่อน เราจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเรา นะ เราจะใส่รูปโปรไฟล์ของเรา เราก็คลิกที่รูปโปรไฟล์ ตัวนี้ นะ ตรงนี้นะฮะ พอเราคลิกเสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา คลิกที่รูปโปรไฟล์ เสร็จแล้วก็จะมีกล้องถ่ายรูปขึ้นมาให้ เราก็คลิกที่กล้องถ่ายรูป เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณ เราเก็บไว้ที่ไหน เราก็เก็บไว้ตรงนี้ เนาะ เราก็คลิกที่รูปภาพเสร็จแล้วก็มาคลิกที่ Open เสร็จแล้วเราก็รอสักครู่กำลังอัปโหลดไฟล์อยู่ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะปรากฏหน้านี้ เราก็ปรับนะทำเมาส์ลากให้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่บริเวณส่วนที่เราต้องการ ส่วนที่เป็นใบหน้าที่เราต้องการ จะกลับซ้ายกลับขวาก็ได้ หรือจะมีคำอธิบายก็ได้ แต่ในที่นี้เอาแค่ในรูปภาพในกรอบนี้ เสร็จแล้ว เห็นไหมเราก็คลิก พอเรา หน้านี้เสร็จแล้วก็จะมีปุ่มที่ชื่อ ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ นะให้คลิกที่คำว่าตั้งรูปโปรไฟล์ พอคลิกที่ตั้งรูปเป็นโปรไฟล์ปุ๊บก็จะปรากฏหน้านี้รูปเราก็จะโชว์ละเป็นรูปโปรไฟล์ของเราเห็นไหม เสร็จแล้วต่อไปหัวข้อต่อไปก็จะเป็นการส่งข้อมูลบ้างนะการเขียนจดหมาย <coughs> การส่งข้อมูลของ Gmail นะก็พอเราเข้าสู่ gmail.com มาปรากฏหน้านี้เสร็จเรียบร้อยให้คลิกที่เขียน เขียนก็จะปรากฏกรอบหน้าต่างข้อความใหม่ก็จะมีคำว่าถึงหรือ to สำเนา เช่นเราส่งให้หลายๆคนนะสำเนา นะครับแล้วก็จะมีชื่อเรื่อง แล้วก็จะมีแถบเครื่องมือตรงนี้ เสร็จแล้วก่อนอื่นเราก็ต้องถึงใครก่อนเราก็ต้องมีอีเมล address ของผู้รับ นะมีอีเมลของผู้รับ จะเป็น Gmail ก็ได้เป็น Hotmail Yahoo ก็ได้ส่งถึงกันได้หมดไม่จำเป็นจะต้องเป็นเมลเดียวกัน นะ พิมพ์ชื่อเรื่อง ในที่นี้ทดสอบการส่งเมลทดสอบการส่งเมลขอบคุณมากนะ ก็เสร็จละพอเราพิมพ์แค่นี้เราก็คลิกที่ส่ง แต่ก่อนที่เราจะคลิกที่ส่งเนี่ยนะ มันจะมีเราสามารถที่จะคลิกที่ตัว A ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกการจัดรูปแบบพอเราคลิกเสร็จ นะก็จะปรากฏแถบเครื่องมือนี้ขึ้นมาเห็นไหม ให้เลือกฟอนต์อะไรก็ได้นะเป็นตัวหนาตัวเอียง เป็น สีอะไรกำหนดได้หมดนะครับ หรือ กระทั่งการแนบไฟล์ ถ้าเราเกิดพิมพ์ข้อความเสร็จเราอยากจะแนบรูปภาพไปด้วย หรือไฟล์ที่เป็น Word Excel อะไรเงี้ย แนบไปด้วยก็ได้ เราก็คลิกที่แนบไฟล์หรือ attachment นะ attach file เราก็เลือก พอคลิกเสร็จปุ๊บก็จะมี เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราเก็บไว้ตรงไหน เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Open เราก็พอคลิกที่ Open ปุ๊บ รูปที่เรานั่นก็จะปรากฏมา พร้อมทั้งขนาดด้วย เขามีกำหนดขนาดไว้นะครับ ขนาดเนื้อที่วัดส่งได้ไม่เกินเท่าไหร่ประมาณ 25,000 เมกนะ 25,000K นะ ปุ๊บเราก็ดู เราสามารถส่งเพิ่มไปได้อีกนะ ส่ง attach ไฟล์เพิ่มไปเรื่อยๆ ส่งครั้งที่ละ 3-4 ไฟล์ก็ได้นะ ถ้าตราบใดที่เนื้อที่ยังไม่เกิน นะฮะ เสร็จแล้วพอเรา พิมพ์ข้อความถึงอะไรเรียบร้อย ชื่อเรื่องแนบไฟล์เสร็จเรียบร้อย เราก็มาคลิกที่ส่ง พอคลิกที่ส่งเสร็จก็จะขึ้นข้อความส่งข้อความแล้ว แสดงว่าเรียบร้อยละ เขาคงได้รับแน่ ทีนี้เราดูการอ่านข้อความ พอเราเข้ามาสู่ Gmail เนี่ย ถ้ามีคนที่เขาส่งข้อความหาให้เราก็จะปรากฏนะชื่อผู้ส่งชื่อเรื่อง นะถ้ามีแนบไฟล์มาด้วยเขาก็จะขึ้นไฟล์รูปภาพไปมาให้ ถ้าเป็นข้อความที่อ่านแล้วก็จะเป็นตัวจางๆ แต่ถ้าข้อความใดที่ยังไม่อ่านก็จะเป็นตัวสีเข้มๆนะ เราลองคลิกเข้าไปอ่านดู ปึ๊บ พอเราคลิกเข้ามาอ่านแล้วเราคลิกที่ตัวนี้เนาะ ให้เราคลิกชื่อเรื่องที่เราต้องการอ่าน ปึ๊บก็จะกลับเข้ามานี้อ๋อเป็นคนส่งรูปมา มีคนส่งรูปมาด้วยก็จะโชว์รูปภาพให้ อย่างนี้นะนี่คือการเข้าไปอ่าน ถ้าเราต้องการตอบกลับล่ะ พอเราได้รับจดหมายเสร็จแล้วเราต้องการตอบกลับเราก็คลิกที่ตอบ ก็จะถูกเข้ากลับไปหาคนเดิม นะกลับไปหาคนที่เขาส่งมาให้เรา หรือจะส่งต่อให้คนอื่นไปอีกก็ได้เป็น forward ไป เนาะตอบนี่ก็คือ reply นะตอบกลับ ถ้าส่งต่อก็ forward ส่งต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปถ้าการลบข้อมูล บางทีเนี่ยนะครับข้อมูลเข้ามาเยอะมากจาก อะไรเมลต่างๆของหลากหลายบุคคลนะบางทีเราไปเผลอไปสมัครอ่านข้อความไปสมัคร บทความ หรือโฆษณาต่างๆเนี่ยบางทีเข้ามา แม้แต่ข้อความใน Facebook ก็จะมาให้เรานะว่ามีคนส่งข้อความมีคนโพสต์อะไรเงี้ยถ้าเราไม่ต้องการ หรืออ่านเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องการใช้เราก็คลิกเครื่องหมายถูกหน้าชื่อ นะหน้าชื่อของผู้ที่ส่งมาให้เรา เสร็จแล้วก็คลิกที่ delete หรือเครื่องหมายถังขยะลบตัวนี้ นี่คือการลบ ก็ Gmail ก็คงมีแค่นี้เนาะสมัครเสร็จ เขียนจดหมาย อ่านจดหมาย ลบข้อมูลนะในขณะที่เขียนจดหมายนั้นอาจจะแนบไฟล์รูปภาพไปอย่างนี้ก็ได้เป็นต้น โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูรับส่งข้อมูลด้วยวิธีอื่นบ้าง ปัจจุบันนี้ที่นิยมใช้ก็จะมีเช่น Messenger นะ Messenger นี่ก็เป็นแอปพลิเคชัน นะเป็นแอปพลิเคชันการสนทนาผ่านการแชท นะมีหลายคนก็จะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะหรือใน Message ของ Facebook นะเราก็สามารถรับส่งข้อมูลได้ อีกอันหนึ่งก็การรับส่งข้อมูลทางแอปพลิเคชัน Line นี่ก็สะดวก จะใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือหรือเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ นะก็เป็นสะดวกเราสามารถส่งข้อมูลก็ได้รวดเร็ว นะได้รวดเร็วส่งถึงใครก็ได้ทั้งรูปภาพก็ได้ไฟล์ก็ข้อมูลก็ได้ ก็เป็นที่นิยมใช้เป็นแอปพลิเคชัน Line นอกจากนี้ยังมีสติกเกอร์นะใน Line ก็จะมีคือนอกจากเราจะส่งข้อความส่งรูปภาพได้แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ นะมีทั้งที่สติกเกอร์ของ Line ที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หรือมีแบบที่เสียค่าใช้จ่ายก็มี เราสามารถ แนบเป็นสื่อความถึงความรู้สึกในขณะนั้นว่าความรู้สึกอะไรเราก็ส่งสติกเกอร์เข้าไปนี่เป็นข้อดีของ Line ก็จบหน่วยที่ 2 เกี่ยวเรื่องของการรับส่งข้อมูล อันนี้ เหตุผลที่รับส่งข้อมูลสำคัญก็คือว่าในการทำธุรกิจ การรับส่งข้อมูลรูปภาพสินค้า การส่งข้อมูลใบสั่งซื้อสินค้า การส่งใบเสร็จ นะต่างๆเหล่านี้ นะ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะนั้นเราถึงจัดไว้ในหน่วยที่ 2 เกี่ยวเรื่องของการรับส่งข้อมูล เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ต่อในหน่วยที่ 3 สวัสดีครับ